สวัสดีครับทุกคน คลิป Menswear Shopping นะ เราอยู่ที่ที่เราคุ้นเคยคือร้าน The Decorum แต่เราไม่ได้มารีวิวที่ร้าน The Decorum นะครับ วันนี้เป็นร้านใหม่ของ The Decorum หรือว่าเป็นร้านน้องของ The Decorum นะครับ ที่ชื่อว่า Club Luminaries นะครับทุกคน เรามาเริ่มที่นี่ เพราะเราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเดินไปเนี่ยหนึ่งนาทีถึงนะครับ หรือว่าไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วย สามสิบ วิจากร้าน The Decorum นะครับ อยู่ในซอยเดียวกันนะครับ Club Luminaries นะครับเขาจะเป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างแตกต่างจากร้าน The Decorum นะครับ มีความอายุน้อยกว่า แล้วก็เป็นแบบ casual กว่านะครับ มีความเป็น preppy Ivy นะครับผสมอเมริกันญี่ปุ่นนะครับ มี feel แบบอเมริกันวินเทจ มี feel เป็นแบบญี่ปุ่นวินเทจอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปดูอ่ะ ที่สำคัญก็คือร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วไม่ได้เน้นไปทางวินเทจจ๋าหรือว่าอเมริกัน workwear จ๋านะครับ แต่ว่าจะมีความที่แบบเน้นของการ mix สไตล์ระหว่าง สอง ร้าน Decorum ที่เป็น Sartorial นะครับ เป็นเรียบร้อยผูกไทใส่สูทเนี่ย สามารถนำไป mix and match ใส่ด้วยกันได้ mix tailoring เข้ากับ casual wear นะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าเสื้อผ้ามีอะไรบ้าง แล้วก็สไตล์เป็นประมาณไหน แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองแต่งให้ดูด้วยว่าสไตล์ที่ผมชอบจากร้านเนี้ยเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
I wanna shout out to the world so they know my sweet baby loves me so. She got me going, yeah, she turns me on. She loves me, yeah, she loves me, and it blows my mind. Yeah, it blows my mind. Uh, she's my lover.
อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วเท่าที่ดูนะ ร้านแต่งสวยมากทุกคนก็คือเป็นแนวแบบเป็นไม้สีเข้มๆ เหมือนเราอยู่ร้านต่างประเทศอะเอาจริงๆนะ เดี๋ยวเราพาเดินดูดีกว่าว่าในร้านมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมไล่จากหน้าร้านไปหลังร้านเลยแล้วกันนะ เหมือนกับถ้าทุกคนมาในร้านก็จะเห็นตามนี้นะครับ อันนี้เป็น rack แรกนะครับ เราจะเห็นอันนี้เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Captain Sunshine นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น เขาจะเน้นในเรื่องของพวก material แล้วก็detail ต่างๆนะครับ ส่วน pattern รวมๆ เขาใช้พวกแบบ iconic piece หรือว่าเป็นชิ้นที่แบบเราแบบใส่กันอยู่แล้วบ่อยๆ แต่ว่าเอามาทำให้ดูมีdetail มากขึ้นนะครับ เล่นกับพวก fabric พวกเนื้อผ้า หรือว่าเป็นพวกวัสดุต่างๆนะ อย่างแจ็คเก็ตตัวนี้เนี่ยดูกระดุมก็จะมีความพิเศษกว่ากระดุมปกติทั่วไปนะครับ เห็นข้างหน้าเป็นอย่างนี้ ข้างหลังเป็นแบบนี้ทุกคนดูดิ มีความแบบเท่ๆ เก๋ๆนะครับ เท่าที่ผมจับคุณภาพของผ้าของแบรนด์นี้นะครับ ก็คือเป็นคุณภาพดีมากๆนะครับ ใส่ใจรายละเอียดในการเลือกผ้า ในการเลือกวัสดุ ในการเลือกกระดุมต่างๆนะครับเสื้อยืดเขาก็จะทำเป็นคอที่เป็นแบบเหมือนมี rib ที่มันหนาขึ้นมาหน่อย ถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คเก็ตอย่างเงี้ย ก็จะดูมีความเป็นแบบ military มีความเป็นแบบทหารนิดนึงนะครับ อิงไปทางแบบกึ่งกึ่งวินเทจนิดๆนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ดูตอนที่แล้วที่เป็น style guide นะครับ อันนี้คือตัวที่น้องมาร์คใส่ สีจะออกไปทางแบบเหมือนกึ่งกึ่ง earth tone นิดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนเป็น pouch เล็กๆของเขานะครับ Captain Sunshine ส่วนนี้เป็นแบรนด์แว่นเกปาสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น French นะครับ เป็นของฝรั่งเศส เป็นเลนส์ที่แบบออกแสงแล้วแบบเปลี่ยนสีได้ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นอ c เซสซอรีต่างๆนะครับวอตต้าถุงเท้าจากเกาหลี มี Smathers and Branson นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์หมวกของอเมริกานะครับ ลายก็จะแบบ cute ๆน่ารักน่ารัก เป็นเหมือนเป็น pixelated นิดนึงนะ นี่เท่ดี แต่ว่าแบรนด์ที่น่าโฟกัสแบรนด์ที่ สอง นะทุกคนคือแบรนด์นี้ครับ Old Soldier นะครับ เป็นแบรนด์อเมริกันนะครับ ที่จะมีความแบบง่ายๆ ชิลๆแต่ว่าแบบเขาเล่นพวกแบบลายปริ้นหรือว่า pattern ต่างๆนะครับ ก็คือเท่อยู่เหมือนกันอเมริกันวินเทจนิดๆนะครับ แล้วผ้าก็คือมีความเป็นแบบ vintage feel อ่ะ มีความเป็นแบบ brush นิดๆ ขนแบบฟูๆ นิดๆ ราคาน่ารักด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ Old Soldier เขาไม่ได้มีแค่เสื้อนะ มีกระเป๋าด้วย มีความเป็นแบบ Ivy Preppy นะ สีแบบเท่อะ detail ข้างในก็คือเย็บแบบดีมากเรียบร้อยนะครับ เท่ๆนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่ สอง ที่ผมรู้สึกว่าน่าโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่ก็แนะนำดูเนี่ย Captain Sunshine Old Soldier นะครับ แล้วก็จริงๆ แบรนด์รองเท้าเขาก็จะมีหลากหลายนะครับ มี Keen มี Alden มี New Balance นะครับ จริงๆ แวะมาดูได้นะ อันนี้เถิบเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าโฟกัสก็คือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Nerdies นะครับ คอนเซปต์ก็จะคล้ายๆกับ Captain Sunshine นะครับ ก็คือเอาพวก iconic piece ต่างๆนี่แหละ มาทำให้ดูแบบมี detail น่าสนใจอย่างเงี้ย อย่างเสื้อยืดอย่างเงี้ยเขาก็เลือกผ้าที่มันเป็นดูเป็นคล้ายๆเป็น rib นิดนึงทำให้แบบผ้าดูมี texture นะครับ ว่าง่ายๆก็คือเอาพวกชิ้นหลักๆ ที่คนใส่กันเป็นประจำอยู่แล้วมาทำให้มันดู modern ขึ้นนั่นแหละ ใส่ detail ลวดลายต่างๆ หรือว่าเลือกผ้าเลือกวัสดุที่ทำให้มันดู modern ขึ้นใน pattern ที่มันแบบคลาสสิกอะอย่างงานเนี้ยเป็นสเวตเตอร์ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็เลือกใส่ซิปเข้ามาทำให้ดูแบบดูเท่ดู modern ขึ้นมานะครับ จริงๆ ยี่ห้อนี้เนี่ยคือดังในญี่ปุ่นมากนะทุกคน มีไปวางจำหน่ายที่แถบพวกประเทศอเมริกาเหมือนกันนะครับ จะเป็น feel แบบสนุกสนุก เนี่ยเห็นไหมจะเป็น feel แบบสนุกสนุกใส่วันหยุดได้อะไรเงี้ยครับ นี่ก็จะเป็นแบบมีลายพริ้นนิดนึงเท่ดีนะครับ ผ่านไป สาม แบรนด์นะครับ แบรนด์ที่ สี่ ที่น่าโฟกัสที่ร้านนี้ก็คือ Universal Overall นะครับ จริง ๆ แล้วตอนที่เราพาไปดูร้าน The Decorum หรือว่าพาไปแต่งตัวหลาย ๆ คลิปที่ร้าน The Decorum ก็จะมีกางเกง Universal Overall ที่แบบเออใส่แล้วแบบดูเป็น sartorial แล้วก็ไม่ได้เรียบร้อยจนเกินไป มีความ casual ผสมนิด ๆ เนี่ยแหละ คือกึ่ง ๆ ว่าเป็นคอนเซปต์ของร้านนี้แหละ ก็คือเหมือนเขาจะ mix ระหว่าง tailoring กับ casual wear เข้าด้วยกัน ซึ่งผมว่าแบรนด์ Universal Overall เนี่ยค่อนข้างลงตัวนะสำหรับการ mix ว่าเราซื้อของที่เป็นตรงกลางเนี่ยแล้วเราจะสามารถ mix ไป tailoring ก็ได้ หรือว่าจะ mix มา casual ก็ได้ แบรนด์ Universal Overall หลังจากที่เขาเปิด Club Luminaries นะ ผมรู้สึกว่า range product หรือว่า item ที่มีให้เลือกของแบรนด์เนี้ยเยอะขึ้นเยอะเลยทุกคนลองมาดูแล้วเดี๋ยวเขาจะมีโซนเฉพาะ Universal Overall ข้างบนด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยดูเป็นแจ็คเก็ตที่แบบเออปกติเราก็ไม่ได้เห็นที่ร้าน The Decorum นะ แต่ว่าเรามาเห็นที่นี่ก็คือจะมีความ casual ขึ้น มีความ relax ขึ้น อย่างอันนี้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ แจ็คเก็ตตัวหนึ่งอะที่เราใส่ได้บ่อยๆ ในทุกๆวัน หรือว่ามีความเป็นแบบ casual แล้วแบบดูมี detail แบบเนี้ย แล้วด้วยเนื้อผ้าที่แบบดีมากๆ การตัดเย็บที่ดีมากๆอะผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆนะทุกคน นี่ไม่ได้มีแค่สีเดียว สามสีเลยโหอันนี้สวยอะดูดิ ลองมาดูกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สไตล์แบบ workwear casual wear ที่แบบสามารถไป mix กับ tailoring ได้ นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าเขาเป็นแบบสนุกขึ้น แบรนด์ต่อมาเป็นแบรนด์ Los Angeles นะครับ ชื่อ Magill นะครับทุกคน นี่ ไม่รู้พอผมเห็น Magill ผมจะรู้สึกว่าเป็น feel แบบสบายๆ ใช้เสื้อผ้าปกติทั่วไปแต่ทำให้มันดูไม่ปกติทั่วไป จะมีความแบบเอาเชิ้ตออกซฟอร์ดมาทำให้ดูแบบดูมีลูกเล่นสนุกสนุกน่ารักน่ารักมีลายพริ้นที่เป็นแบบลายน่ารักน่ารักลงไปอะไรเงี้ยลายแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเสื้อตัวนี้ก็แบบเท่อะเป็นโปโลที่แบบผ้าดูแบบสบายๆแต่เอามาทำให้มันเป็นเหมือนเป็นเป็นชุดยูนิฟอร์มไปนี่ทั้งลุค เป็นแบบนี้น่ารักมากนะทุกคนแล้วผ้าวัสดุแต่ละอย่างของทุกแบรนด์เท่าที่ผมจับมาคือแบบดีมากๆนะทุกคนลองมาดูถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ประมาณนี้นี่เราจะใส่แบบง่ายๆอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นแบบป้ายไซส์แบบเท่ๆนะครับแอบเหลือบมาเห็นรองเท้าทุกคนเป็นรองเท้าทรงแบบ Fisherman นะครับเป็นรองเท้าแตะเท่นะอันนี้เป็นของ Steve Mono เป็นของสเปนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบชอบใส่รองเท้าแตะที่แบบไม่ได้แตะจ๋า casual มากๆเนี่ยลองใส่แบบนี้ดูก็ได้นะมันเท่ดีแล้วมันก็แบบสามารถ match ได้หลายแบบจะใส่กับถุงเท้าก็ได้จะใส่กับขาสั้นอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าใส่ขายาวใส่ถุงเท้าก็จะดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าใส่เป็นแบบขาสั้นก็จะดูเป็นแบบชิลๆยุโรปแบบไปเที่ยวทะเลไปสเปนไปอิตาลีแบบ feel เนี้ยได้เลยเนี่ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับเมื่อกี้ที่พูดไปข้างหน้า Smathers Branson นะครับหมวกสวยเป็นลายแบบไอคอนของเขาเลยเนี่ยเป็นลายปักจะดูแบบเป็นพิกเซลพิกเซลแบบนี้ส่วนแบรนด์สุดท้ายในในราวนี้จะเป็นแบรนด์ Rough Cut นะครับผมมีแล้วผมซื้อไปให้บิวตัวหนึ่ง <laughs> ซื้อไปแล้วเรียบร้อยครั้งที่แล้วมาที่ร้านนี้นะครับแต่ยังไม่ได้มีโอกาสทำคลิปอันนี้เป็น Rough Cut นะครับก็จะบอกว่าเป็นเสื้อยืดที่แบบทรง cutting แล้วก็ปริ้นลายแบบดีมากๆนะครับผ้าก็ดีมากๆใส่สบายมากๆนะครับมีหลายลายเลยลองมาดูกันได้นะครับทุกคน Rough Cut จะเป็นอย่างนี้ อาร์ ซี C กับหัวเป็นเหมือนโลโก้แบรนด์เขาเดี๋ยวเราไปต่ออีกฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแนวแบบ military นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Army Twill มาทาง military เน้นๆเลยอะแล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ชอบใส่แนวเนี้ย จะต้องชอบแบรนด์นี้แน่นอนนะครับทุกคน เพราะว่าด้วยเรื่อง material ต่างๆ ด้วยเรื่องของผ้าเนี่ย อย่างอันเนี้ยพอเป็น military เนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นผ้าแบบผ้า rip stop ที่มันจะเป็นแบบมีลายความเป็นตารางตารางแบบเนี้ย แล้วมันจะทนต่อการใช้งาน พอมันเป็นผ้าเนี้ยมันจะทำให้เกิดการฉีกขาดที่มันยากขึ้น นี่คือเอกลักษณ์ของผ้า rip stop นะทุกคน ราคาจะประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน ประมาณนี้ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่แบบถ้าเกิดว่าเราซื้อเสื้อผ้าที่แบบค่อนข้างคลาสสิกแล้วสามารถใส่ได้บ่อยๆเนี่ยใส่ได้แบบซ้ำๆวนๆไปเรื่อยๆนะผมรู้สึกว่าโอเคเลยแล้ว material ดีมาก กางเกงเนี้ยอันนี้ผมมีตัวหนึ่งตัวนี้เป็นกางเกง cargo นะครับที่เป็นผ้า rip stop เป็นสีเขียว เราเอามาใส่เป็นเอวสูง แล้วเราก็สามารถใส่เป็นกึ่งๆ ที่เป็น mix tailoring กับ casual wear ได้แอบสอยไปแล้ว ซึ่งจริงๆ แล้วอ่ะเขาไม่ได้มีแค่แนว cargo หรือ military นะทุกคนเขาจะมีแนวที่เป็น chino เรียบๆ อย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นสีกากีเป็นสีเขียว olive แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ผ้าคือแบบทนด้วยรู้สึกถึงความแบบหนาและใช้งานได้ทนนะครับ นี่ก็จะมีโลโก้ข้างหลังแบบนี้ครับ เขียน Army Twill Military แบบล้ำๆก็มีนะ Army Twill เนี่ยเขาจะเป็นแบบอย่างนี้เลย นี่เท่อะแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเขามีรองเท้าด้วยนะ รองเท้าก็จะเป็นแนวแบบญี่ปุ่น New Balance ก็มีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่เป็น Made in ยู เอส นะครับ หนึ่งพันสามร้อย สีนี้คือเป็นเหมือนเป็นคลาสสิกของเขาเลยนะ Made in ยู เอส ก็จะสามารถใส่แบบ casual มากขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ชื่อ Asahi ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ คุณภาพของต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าดีเลยนะครับ แล้วก็มีหลายลาย มีเป็นแบบ plain สีขาว มีเป็นขาวและพื้นดำ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นแนวแบบ military เนี่ย สีเขียวแบบนี้ก็เท่ ผมใส่มาเหมือนกันวันนี้ นี่คืออาซาฮีนะ ก็จริงๆ เราสามารถเอามา match ให้เป็นแบบ sartorial ก็ได้ หรือว่าจะเป็น casual wear อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาไป match ได้หลากหลาย อย่างน้องเซฟแต่งตัวก็จะเป็นอย่างนี้ก็อาซาฮีเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่เลยครับ
ใช่ไหม แล้วก็เอามา match กับยีนเอามา match กับสเวตเตอร์ที่เป็น casual จริงๆอ่ะเซฟเขาจะชอบ match แบบ tailoring กับแบบ casual wear เขาก็จะมีแจ็คเก็ตใช่ไหมตอนแรกเราเข้ามาเราเห็นน้องใส่แจ็คเก็ตเนี่ยทุกคนเห็นไหมนี่คือ tailoring แบบแบบ tailoring เลยนะ
ใช่ครับก็ของร้าน Decorum อะครับ
คือต้องบอกว่าเป็นเหมือนคอนเซปต์ของร้านนี้แหละ พยายามที่จะเอาเสื้อผ้าสนุกสนุก casual wear สนุกสนุกมาผสมกับ tailoring จากร้าน The Decorum ถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์ประมาณนี้เนี่ย ก็คือ match ออกมาแบบเท่เลย เนาะขอบคุณมากครับเซฟ
ขอบคุณมากครับพี่
เป็นประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็คือชั้นล่าง ก็คือจะยิงจะมีแบรนด์แบบ Alden หรือว่า Drake ที่เป็นรองเท้าที่เรายังไม่ได้พูด หรือว่า Solovia ที่จริงๆ เราเคยรีวิวไปในช่องแล้วแหละ ที่เป็นรองเท้าแตะประมาณนี้ก็จริงๆ มีผสมผสม แต่ว่าเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนด้วย ข้างบนจะเป็นอีก mood หนึ่งเลยทุกคน จะเป็น Universal Overall ซะส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนครับ
Shake, shake, rock and roll, shake, shake, rock and roll, shake, shake, rock and roll, shake, shake, rock and roll. Everybody on the dance floor, dance to the rock and roll.
ข้างบนอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนประมาณแบบเหมือนเป็นชั้นลอยเนาะเนี่ยสองราวสองฝั่งก็จะเป็น Universal Overall หมดเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆเขาก็จะเน้นเป็นเหมือนมีของผู้หญิงด้วยข้างบนนี้ เดี๋ยวให้น้องแนะนำดีกว่าครับ
ที่ร้านนี้พิเศษตรงที่ว่าเรา carry Universal Overall Collection ผู้หญิงด้วย ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นกระโปรงเป็นเอี๊ยม จริงๆ เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นผู้หญิง เพราะว่าไซส์ของผู้หญิงเนี่ยส่วนมากจะเป็นยางยืดข้างหลังเนาะ แล้วก็มีไซส์ตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ไปจนถึง L เลย ก็คือผู้ชายที่ตัวเล็กหน่อยใส่ standard fit ไม่ได้ก็อาจจะใส่รุ่นของผู้หญิงได้ signature ของเขาก็จะมี wide fit พอๆกับ standard fit ของผู้ชาย แต่อันนี้จะเป็นรุ่น standard ของผู้หญิงที่แบบเป็น best seller ตอนนี้ก็คือ pencil skirt ก็คือตัวที่ใส่อยู่ตัวนี้ของ Universal Overall เขาจะเน้นเสื้อผ้าที่มีความ modest แต่ยังแบบมีสีมี texture ที่ขี้เล่นหน่อย เช่นแบบตัวนี้เป็น corduroy สีเขียว เอาไป match กับ item ของผู้ชายก็ได้ หรือ item unisex อย่างพวก sweatshirt hoodie อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
จริงๆ แล้วพอน้องเขาพูดว่าผู้ชายตัวเล็กใส่ได้ ผมก็แบบเออ ก็จริงเนาะจริงๆ แล้วสีเขากับโมเดล ของกางเกงอะไรเงี้ยจริงๆก็จะเป็นโทนเดียวกับผู้ชาย
เหมือนกันเลยโทนเดียวกันเลยใช่ขาสั้นอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้ตัวนี้จะชื่อว่าเกอร์ค่ะก็เหมือนแบบกางเกงใช่ใช่อันนี้ผู้หญิงแต่ผู้ชายก็ใส่ได้เพราะว่าไซส์มีถึง
ใช่เข็มขัดไขว้กันสองอันอะไรเงี้ย อืม
L เลย
แอบใส่สบายด้วยจริงๆทุกคนเพราะว่าข้างหลังอ่ะมันเป็นยางยืดหลังๆผมก็ติดกางเกงยางยืดเหมือนกันนะแบบขอบเอวยางยืดแบบเนี้ยมีความ casual แต่ด้วย pattern ที่มันแบบกึ่งกึ่ง tailoring มันแบบให้ความ balance เรียบร้อยมากไม่เรียบร้อยแบบ balance กันดีผมรู้สึกว่าแบบเราชอบแนวนี้อะไรเงี้ยที่ชอบคือเอี๊ยมผมเคยทำคลิปมีความแบบว่า mix and match เอี๊ยมได้ง่ายๆนะเท่ดีนะครับ U S Overall นอกจากเสื้อผ้าที่เราจะเห็นส่วนใหญ่ที่ Decorum จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นแบบกางเกง chino อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าที่เนี่ยมีเยอะมากทุกคนดูดิมีหมวกมีเป็นเหมือนเป็นตะขอเกี่ยวหรือว่ามีเป็นพวงกุญแจรวมถึงพวกถุงเท้าต่างๆส่วน chino ที่เป็นเป็น best seller ของเขาเขาก็มีให้เลือกครบทุกลายอยู่แล้วที่นี่จะมี Standard Fit มี Wide Fit นะครับใครสนใจลองมาลองดูกันได้นะครับถัดมานะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราจะเห็นได้ที่นี่ก็คือแบรนด์ Timo นะครับเป็นแบรนด์กางเกงว่ายน้ำแล้วก็ลายคือสีสันสวยงามใครที่แบบออกจากบ้านได้แล้วอยากไปเที่ยวทะเลจะบอกว่า material ดีมากนะครับการตัดเย็บดีมากเช่นกันเสื้อผ้าจบไปแล้วนะแต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าทุกคนเขามีขายเป็นแบบเหมือนเป็นปริ้นด้วยที่เอาไว้ใส่กรอบติดที่บ้านได้เนี่ยอันนี้เขาบอกว่าเป็น artist จากลอนดอนทุกคนแล้วก็เป็นวิธีการทำปริ้นที่เก่าแก่มากๆก็คือเขาใช้เป็นเหมือนการที่เป็นแบบ press ลงไปก็คือกดปั๊มให้ทุกคนนึกภาพแป้นหมึกที่เวลาเราปั๊มตาเราปั๊มตาแล้วเราปั๊มลงไปแต่ว่าอันเนี้ยเขาต้องทำออกมาเป็นบล็อกใหญ่ๆเพื่อที่จะปั๊มลงไปแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นความที่มันเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นปริ้นที่มันปั๊มอ่ะมีความไม่เท่ากันของสีมีความแบบขาวๆเป็นจุดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเสน่ห์ของเขานะครับทุกคนอันนี้ก็คือเขาขายอยู่ที่นี่ด้วยก็ใครชอบแนวของแต่งบ้านก็มาดูที่นี่ได้แล้วนอกจากนั้นนะทุกคนเขาก็จะมีเป็นเหมือนเป็นไวนิลด้วยที่มีจำหน่ายที่นี่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแผ่นเสียงลองแวะๆมาดูได้เขาก็จะมีเป็นเหมือนเป็น second hand vinyl อย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ถ้างั้นเดี๋ยวตามคอนเซปต์ของ Menswear Shopping เดี๋ยวเราไปเลือกสักลุคสองลุค matching เป็นสไตล์ของร้านนี้แล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูกันว่ามีอะไรบ้างไป อ่าโอเคครับทุกคนนี่เป็นลุคแรกของเรานะครับเสื้อยืดขาวจาก Nerdies นะครับมีลาย print minimal minimal แบบนี้แล้วก็กางเกงขายาวนะครับเป็นยีนส์ Gurkha เข็มขัดสองด้านแบบนี้อันนี้ของ Captain Sunshine นะครับแล้วก็รองเท้าเมื่อกี้ที่เราชอบก็คือรองเท้าแตะ Steve Mono อันนี้ลุคก็จะเป็นแบบสบายสบายชิลๆแต่ว่ายังมีความผสมระหว่าง tailoring กับความ casual นะครับในตัวเดียวลุคแรกของเรานะครับ
Do you wanna be a bad man? Yes, you do. Do you wanna taste sweet salvation underneath the summer moon? Do you need another hand now? Yes, you do. Go see Miss Josie down on Columbus Avenue. Down in the city, there's a place that never sleeps. You can see it all up past fifty-seventh Street. Music is hot and the drinking there's Free. It'll turn you upside down before you count to three. You're looking for a helping hand. You need a friendly face. Feeling good, you can barely stand. You're falling all over the place. You're looking for a helping hand. You need a friendly face. Feeling good, you can barely stand. You're falling all over the place.
อ่าโอเคครับทุกคนอันนี้เป็นลุคที่ สอง นะครับ เราพยายาม mix and match อย่างที่เราบอกว่าเราเอา tailoring กับ casual wear ของร้านนี้ อันนี้จริงๆเป็นคอนเซปต์ของร้านเขาว่าแบบสามารถ match กันได้ทั้ง สอง ร้านนะ อันนี้เราก็เอาเสื้อเอาไทจากร้านนู้น แล้วก็แจ็คเก็ตเราที่มีอยู่ในรถเอามาใส่นะครับ อันนี้เป็นของ Casa del Sarto นะครับ ก็ขายที่ The Decorum เหมือนกัน แล้วกางเกงอันนี้เป็น Army Twill เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เมื่อกี้เราพูดกันนะครับ สีกับ pattern เนี่ยมันเข้ากับลุคนี้ดีแล้วก็ค่อนข้าง casual นะ ส่วนรองเท้าสุดท้ายเป็นคู่ที่เราใส่มาของ Asahi นี่แหละผ้าใบสีขาว รอดกับทุกลุคนะผ้าใบสีขาว แล้วอันนี้เราก็มา match เป็นแบบ casual casual ผสม ส่วนหมวกอันนี้เป็นของร้าน Luminaries เองนะครับ ของ Club Luminaries นั่นแหละเขากำลังจะออกสิ้นปีนี้นะครับ ยังไงทุกคนฝากติดตามนะ เดี๋ยวผมลองขึ้น ไอ จี ร้านไว้ให้ Club Luminaries นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็อยู่อารีสัมพันธ์ซอย ห้า นะครับ เสื้อผ้าก็จะเป็นตามที่ผมพาดูนะครับ จะเน้นเป็นแบรนด์เป็น Ivy Preppy American ผสมแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงลองแวะมาดูได้นะครับ เสื้อผ้าเยอะมาก มีทั้ง tailor ผสม mix กับ casual wear นะ ลองดูทุกคนประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับที่ติดตาม และเดี๋ยวยังไง รอดูคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เจาะลึกหรือรีวิวชิ้นไหนเป็นพิเศษในร้านลองพิมพ์มาบอกได้ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ดูครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ